EP 2 ครั้งนี้น่ากลัวกว่าเดิม กลางคืนด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วทุกคน ตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย ไม่ทันเลย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย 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 จะนอนลง อุ้ย ที่จุดปิดเลยทุกคน อุ้ย เฮ้ย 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 มันอยู่ใกล้คนแล้ว คน คน โอ้โห กลัวมาก กลัวเกิน กลัวแล้ว ผมจะพาไปล่าแบบไกลๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลมพัดนะครับ ลมพัด ลมพัดนะครับ อุ้ย เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย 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 ทุกคน กลัวไม่ไหวแล้ว อยู่ใช่ไหม อุ้ย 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 ตาจะไหลทุกคน ไม่ไหว เฮ้ย ที่นี่มีผีดุครับ เลยโดนหลอกมาหลายรอบ อันนี้ก็มี เท่าไหร่ นี่ ตกอกตกใจนะครับ ผีนะ กลัว เฮ้ย เฮ้ย ตาม เฮ้ย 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 โอ๊ย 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 นี่เดียวกันนะครับ เอาแค่นี้ก่อน ไม่ไหวแล้ว